วันนี้จะพามาดูชายหาดบางแสนในวันที่ไม่มีเตียงผ้าใบและก็ร่มขายของนะครับ
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง โอ้โอ้
วันนี้จะพามาดูชายหาดบางแสนในวันที่ไม่มีเตียงผ้าใบและก็ร่มขายของนะครับ โอ้หาดโล่งมาก ดูครับ สวยนะ หลายคนบอกบางแสนบอกมีอะไรเนี่ย ไม่เห็นสวยเลยแต่โอ้โหมาดูครับในวันที่ ไม่มีซึ่งเตียงผ้าใบแล้วก็ ร้านค้าขายของต่างๆนะ เป็นหาดแบบนี้เลยฮะ
You melt the ice
โล่งๆนะฮะ
behind my stone cold eyes.
สีขาว
I turn to ashes, but only just sometimes.
ทอดยาวไป เลยครับ อย่างโล่ง
Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
แจม
You call me crazy now.
ดูที่น้ำใสเปล่า เฮ้ยน้ำใสอยู่
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง โอ้โอ้ โอ้ หลายครั้งที่ใจคิดออกไป ทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำรีบและพรางพรายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน
ใครมีภาพจำว่าบางแสนสกปรก
ล่องลอยมาหลอกลวงใจไปเมื่อความหมาย
บางแสน คนเยอะ
แห่ง
ไม่สะอาด
จบลง
ไม่น่าไป
ก็แค่ทิ้งมันไป
ลองดูภาพนี้ฮะ
ทะเลสายลมจะปลอบใจ
นี่ฮะ
เท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป
ได้อยู่นะ
คุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร
เปิดใจกับบางแสนใหม่ดูนะครับ
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่
นี่ครับ ให้ภาพมันบอกแล้วกันนะฮะว่า
โอ้โอ้โอ้
ไมอามี่เมืองไทยชัดๆเลยนะเนี่ย
เมื่อฉันค้นพบโลก
เดี๋ยวแพนให้ดูนะครับ
ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไป โอ้โอ้โอ้ พรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง Ooh.
อืมถ้าไม่มีถังขยะนี่ perfect สายถ่ายรูปต้องมาเลยนะครับเนี่ย วันอังคารนะ วันอังคาร อือหือ ไมอามี่ชัดๆ
Yeah. Ooh.
คาเฟ่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับหาดบางแสนเลยนะครับ ชื่อว่า Aloha Beach Cafe
ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปเดิมไปไปเดินแล้วไปไปไป นะที่แล้วไปไปไปแล้วแล้วแล้ว
บางแสนก็มีอีกหนึ่งที่ฮะที่เรามาเที่ยวกันนะฮะ เด็กชอบนะครับ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. Do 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 do. Memories bring back, memories bring back your.
เหมือนหิน แข็งเป็นหิน
มา กลางคืนแล้วจับได้
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง โอ้โอ้ โอ้ หลายครั้งที่ใจคิดออกไป ทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำรีบและพรางพรายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจลาเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง โอ้โอ้โอ้ เมื่อฉันค้นพบโลกยังมีอะไรอีกมากมายให้ไปเผชิญและลองค้นหาหนทางที่หลากหลายแค่รักล้นหายก็ไม่เห็นจะตายแต่ตอนนี้ฉันแค่ขอได้ออกไปนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวัง และความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจลาเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไป โอ้โอ้โอ้ พรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง Ooh, yeah. Mm-hmm.
อ่า What What is this?
찰떡, 찰떡 파,
ใช่ตอบ
찰떡.
Where you from?
Korea.
Korea.
แล้วก็หั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆก็บีบมะนาว
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ooh.